น่ากลัว มันขึ้นมาเองอะ คนที่ไม่ใช่คนนั้น พี่กิฟต์นะ พี่กิฟต์ดูหน้าหนูนี่ กดตะกร้าอย่าลืมชำระเงินด้วยใช่ วันนี้คิ้วสวย พี่ชายแต่งหน้าค่ะวันนี้ พี่เลี้ยงหนูแต่งหน้าให้พี่ชายคือพี่เลี้ยงหนูตอนที่หนูประกวด Kick in the door, whipping the car, car. One by one and two by two แฟนคลับหนูอะขี้โกหกอย่างหนึ่ง หนูอะจำได้ที่คนบอกว่า จะจบแค่สองพันยี่สิบสอง ไม่จริง พวกเธอขี้โกหก พวกเธอขี้โกหก พวกเธออะขี้โกหก แต่ไม่เป็นไร เป็นครอบครัวเดียวกันได้อนุญาต Get it, get it, get it. Straight to you don't like, whoa, whoa, whoa. Straight to you don't like, ah, ah. That in the pain, get it, that is like grab and please, please light up the candle. I'm messed up and I'm selling Celine, designer crime, so it wouldn't be me. Woo! Up in the sky, the blind, get it, get it, get there's no chance. Kobe's got bodies on body like it's a slow dance. Look what you made us do. I bring the pain like. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom. I'm so rock and roll. Stop, drop. I bring the pain like. อ๋อที่อยู่ทำอย่างเงี้ย แกล้งไงแบบ พวกเราอะชอบคิดกันไปเองเห็นไหม ว่าแต่ซื้อยังอะสินค้าซื้อยังเนี่ยเป็นแม่ค้าอยู่เนี่ย In New York, concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. New York. หนูกินยาแล้ว
หนูสามารถสร้างชื่อเสียงให้คนรู้จักได้มากขึ้น ผลงานที่ผ่านมากับการในรอบ แย่งซีนคืออะไร
หิวอะ อ๋อ รู้แล้วทำไมคนดูน้อย เพราะว่าอยู่โรงแรมใช่ไหม มันเหมือนจะเลอตลอดเลยมันติดอยู่ตรงเนี้ย Concrete jungle where dreams are made of. There's nothing you can't do. อุ๊ย Souri Special Event with Win Metawin at Souri X Veleto Pop-up Store at M Quartier M Floor ซื้อครบ สองร้อยห้าสิบ บาท ได้ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลจากมือคุณวินเมธวินจำนวน ห้า รางวัล ซื้อครบ ห้าร้อย บาท ได้ร่วมร่วมลุ้นรับ Member Card ห้า รางวัล เหมาเลยจบจบ